คุยโขมงบ่าย3 โมง
เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ
ครับ
เพราะว่าเรื่องของทนายตั้มนี้ทางด้านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ก็บอกว่าเป็นเรื่องซับซ้อนมีความเสียหายเยอะ
อา อืมครับ อาๆอืมครับ
เพราะฉะนั้นโอนย้ายมาจากสภ.ปากช่องเลยดีกว่าเข้ามาที่กองบังคับการกองปราบปรามนะคะ
เออๆ
มันจะได้ง่ายดีค่ะ
อืมครับ
โอนเรียบร้อยค่ะ เพราะว่าท่านมาให้สัมภาษณ์เองแล้วท่านก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นคดีฉ้อโกง
เออๆ
แล้วมีผู้เสียหายเยอะว่า 70 ว่า100
อืม ครับ
ล้านก็ว่ากันไปนะคะ และความซับซ้อนมันก็สูงด้วย
อาๆ
เอาเป็นว่าโอนไป แล้วผู้สื่อข่าวก็ถามว่า
เออๆครับ
แล้วทนายตั้มจะหนีไหมท่าน ยังไม่เห็นมีการเรียกมาพูดคุยสอบปากคำแม้แต่หมายเรียกก็ยังไม่มี
อืม เออ
หมายจับก็ไม่มีทรัพย์สินอะไรต่างๆ ยังไม่ได้มีการอายัดไม่มีการยึดไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ เรื่องนี้บิ๊กต่ายก็บอกค่ะว่าดูแลอยู่ค่ะ
อืมครับ
คดีนี้มันซับซ้อนมันมีความสำคัญ เพราะฉะนั้นพิจารณากันอยู่ว่ามันเพียงพอแล้วที่จะไปดำเนินการสืบสวนสอบสวน
อา อา
เลยอนุมัติให้บชก.ดำเนินการต่อจากนี้จะเรียกแล้วนะ
ครับ เออๆๆๆ
จะเรียกทนายตั้มมาให้ปากคำผู้เสียหายใจอ้อยใจน้อยอะไรเดี๋ยวก็จะเชิญมากันให้หมดนั่นแหละค่ะ พนักงานสอบสวนขอสอบปากคำด้วยตัวเองกันเลยนะคะ ส่วนที่จะบอกว่า
อื มครับ
ทนายตั้มนั้นอยู่ตรงไหนอะไรยังไงแล้วเท่าที่ผ่านมาเราติดตามข่าวกันเนี่ยทนายตั้มไม่ได้ให้รายละเอียดไปมากกว่าคำว่า
เออ
เขาให้ผมด้วยความเสน่หาเท่านั้นไม่มีการมาให้รายละเอียดเพิ่มเติม
อ๋อครับ เออๆ
ไม่มีคำพูดอย่างอื่นนะคะ แต่อย่างที่ทราบกันค่ะว่าทนายด้วยกันเองหรือว่าคนที่สนิทกับทนายตั้มที่ออกมาพูด
อา
ไม่ว่าจะเป็นพี่เดย์หรือว่าพี่อัดก็บอกว่า
อื มครับ
ตั้มใครเขาจะไปเชื่อตั้มน่ะคนทั้งประเทศเขาไม่เชื่อหรอกว่าใครจะเอาเงินมาให้
เออๆ
โดยเฉพาะคนที่ไม่ใช่ญาติกันอย่างเจ๊อ้อย หรือว่าพี่จตุพรเนี่ยเขาจะมาให้ตั้ม71
อา ครับ
ล้านโดยเสน่หา ซึ่งหมายความว่าไม่ได้คาดหวังอะไรเลยนะก็ให้ตั้มไปใช้เล่นๆแบบนั้น
อืม
ไม่มีใครเชื่อค่ะเพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของทนายตั้มที่พูดว่าเสน่หาเสน่หา
เออ อา ครับ
ก็ต้องมาให้ข้อมูลเพิ่ม มีหลักฐานอะไรก็ต้องมาบอกกันนะคะ
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นต้องสอบปากคำกันต่อค่ะ
เออ
ส่วนเรื่องไอคอนกรุ๊ปเขาก็เรียนมากับทางตำรวจว่าเขาก็อยากได้เรื่องของทนายตั้มเหมือนกันคืออยากจะฟ้องทนายตั้มแหละไอ้เรื่อง
อาๆ อ้าวๆอ้าว
7.5 ล้านอะไรอย่างนี้ และยังมีคนที่มารุมกฐินอีกหลายคนนะคะ
อืมครับ
ที่จองกันอยู่ตอนนี้ค่ะ
เออ
ทางด้านผบ.ตร.ท่านก็บอกว่าไม่มีอะไรน่าวิตกกังวลส่วนคำถามที่บอกว่าแล้วเมื่อไหร่จะออกหมายเรียกสักทีนะคะ
อาๆ อื มครับ เออ
เพราะว่าเมื่อวานก็เห็นว่าทนายตั้มไปอยู่แถวแถวชายแดนคนก็ตื่นตกใจกันจริงๆไม่ใช่หรอกไปขึ้นศาลตอนนี้ท่านก็บอกว่า
เออ ครับ เออ อืม ครับ
เนื่องจากว่าทนายตั้มมีชื่อเสียงน่ะก็เลยต้องค่อยๆระมัดระวังหน่อยนะคะ
อา
ส่วนเรื่องการป้องกันการหลบหนีอันนี้ต้องรอบคอบค่ะ
อืมครับ
ถ้าหากมีพฤติการหลบหนีเป็นหน้าที่ของตำรวจสอบสวนจะต้องจัดชุดป้องกัน
อา
แต่ที่ผ่านมาดูแล้วยังไม่เห็นหลบหนีนะคะก็เลยยังไม่มีการจัดการให้ตำรวจไปประกบหรือว่าไปป้องกันอะไรค่ะ
อื มครับ เออ อ้าวครับ
จันทร์ถึงศุกร์บ่าย3ช่อง9โมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย